นะคะคุณแม่ขาคราวนี้นะคะสำหรับ First Word for Kids นะคะ ด้านในนะคะ คุณแม่เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะโอ้โห
เด็กๆจ๊ะ ฉันกำลังรออยู่ตรงนี้นะ
นะคะแบบนี้ค่ะทั้งหมดนะคะได้ทั้งหมดเลย 8 เล่มนะคะ ไม่ว่าเป็น Animal Verb นะคะ ด้านในนะคะ คุณแม่ขาเป็นแบบนี้ค่ะ ภาพน่ารักนะคะ พร้อมคำศัพท์ตามหมวดหมู่นะคะสำหรับใครที่มีปากกาพูดได้นะคะ ใช้ด้วยกันได้นะ จะสามารถออกเสียงภาษาไทย
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อังกฤษและจีนได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแกะให้ดูนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แกะเข้าไปนะคะสามารถเลือกภาษาตรงนี้ได้
Animals.
เอาภาษาจีนก็แล้วกันเนาะแบบนี้ค่ะหมู่
Chinese. 鹿驴
หลูหลู
Animals.
ไอ้นี่พวก
Duck.
ด้าภาษาจีน
Chinese. 鸭
ยาว
English. Duck.
ด้า
Chinese. 驴驴
หลู หลูหลู
鹿
ได้3ภาษาเลยนะคะ ภาษาไทยก็ได้นะคะคุณแม่ค่ะ
ภาษาไทยกวาง กวาง
กวางเห็นไหมคะ ได้มันดีมากๆเลยค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะได้ทั้งหมดเลยนะคะ 8 เล่มเลยนะคะ แนะนำจริงๆค่ะ เพราะว่าได้คำศัพท์ที่เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะแล้วไซส์เล่มนะคะ ทุกอย่างนะดูดีมากเลยค่ะ พร้อมกับราคานะคะที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ